สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับแอดได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการ recall นะฮะกับ rack ของ Honda ไปนะฮะไม่ว่าจะเป็น Honda Civic หรือว่า HRV แล้วก็ CRV นะฮะซึ่งเรื่องราวตรงนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาคุยกับแอดเนี่ยพอสมควรนะฮะแต่ว่าล่าสุดเลยนะครับอย่างที่แอดเนี่ยเคยกล่าวไว้ในคลิปนั้นนะฮะแอดเดาถูกอีกแล้วนะครับก็คือตอนนี้มีข่าวออกมาว่า Honda นะฮะเตรียม recall rack นะฮะชุดพวงมาลัย 2 รุ่นได้แก่ Honda Civic นะฮะปี 2022 ถึง 2024 นะฮะในวงเล็บว่ารุ่นก่อน Minor Change นะฮะแสดงว่ารุ่น Minor Change อาจจะไม่ได้รับผลกระทบนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมีการลอง test ดูนะฮะในปี 2025 Minor Change เพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขามีการ recall ปี 2025 ด้วยนะครับแล้วก็เจ้าตัว Honda CRV นะครับรุ่น 2023 ถึง 2024 นะครับผมต้องขอขอบคุณข่าวจาก Headlight Max นะฮะซึ่งตอนนี้ที่แอดดูเนี่ยมันยังขาดตัว HRV อยู่นะฮะไม่แน่ใจว่าทาง Honda เนี่ยจะมา recall เพิ่มเติมอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะแล้วทาง Headlight Max เขายังบอกนะฮะว่าปัจจุบัน Honda อยู่ในระหว่างเตรียมความพร้อมด้านอะไหล่ในการให้บริการแก่ลูกค้าที่ซื้อรถทั้ง 2 รุ่นตามลำดับนะฮะทาง Honda จะจัดส่งจดหมายไปยังลูกค้าแต่ละรายเพื่อให้นำรถเข้ารับบริการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็บอกว่าที่มาจาก Honda Automotive นะครับซึ่งตรงนี้พอแอดอ่านข่าวเนี่ยต้องขอยืนปรบมือให้กับทาง Honda ประเทศไทยนะฮะที่ไม่รีรอที่จะเรียก rack ของลูกค้าเนี่ยมาเคลมนะฮะแล้วตรงนี้แอดมองว่าผลการันตีนะฮะหรือว่า warranty ของทาง rack ของ Honda เนี่ยน่าจะเหมือนกับทาง Civic FC นะฮะที่แอดเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าถึงแม้บางคนบางท่านเนี่ยจะขายไปเป็นมือ2แล้วก็ตามนะฮะแต่ว่าถ้าระยะเวลามันยังอยู่ในการ recall นะฮะทาง Honda ก็ยินดีที่จะเปลี่ยนให้นะตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการชื่นชม Honda นะฮะแต่ถึงแม้จะมีเสียงกระแนะกระแหน Honda นะฮะว่าช่วงหลังเนี่ยคุณภาพรถเนี่ยไม่ค่อยดีนะฮะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะการที่ออกมาประกาศแล้วก็ยินดีที่จะเคลมของให้ลูกค้าเนี่ยในมุมมองของแอดเนี่ยถือว่ามีความรับผิดชอบนะฮะแล้วก็น่าชื่นชมนะฮะยังไงก็นำมาแจ้งข่าวให้เพื่อนสมาชิกฟังกันในวันนี้นะครับ ซึ่งเรื่องราวตรงนั้นนะฮะก็เป็นเรื่องราวของ Honda จบไปแล้วนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแอดได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Mazda ไปนะฮะแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเยอะเลยนะฮะเขาสนใจในการปิดตัวลงของ Mazda เป็นอย่างมากนะฮะแต่ว่าล่าสุดนะครับแอดมินได้ทำเรื่องราวนะฮะแล้วก็วิเคราะห์ค่ายญี่ปุ่นอีกค่ายหนึ่งขึ้นมานะฮะเรียกว่ายอดขายเนี่ย ล่อแร่คล้ายๆกับทาง Mazda เลยนะฮะแล้วค่ายนั้นเนี่ยที่แอดเนี่ยกำลังจะทำคลิปแล้วก็จะมาคุยกับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแสดงความคิดเห็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะก็คือค่าย Nissan นะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะ Nissan เนี่ยถือว่าอาการเนี่ยล่อแร่พอสมควรนะฮะแอดก็ได้ไปเจอโพสต์หนึ่งใน Facebook มานะครับเขาคุยกันไว้ประมาณ 23 นะฮะเดือนมิถุนายนนะฮะเขาก็บอกว่าหายไปอีกหนึ่งหรือแค่ renovate ครับนะในวงเล็บว่าลำลูกกาคลอง4นะฮะถ้าเป็นแบบหลังนี่เศร้าเลยเพราะศูนย์แถวบ้านปิดและที่นี่ใกล้สุดแล้วนะครับซึ่งเรียกว่า Nissan เนี่ยโดนทยอยปิดเหมือน Mazda เลยนะฮะเรียกว่าหลายศูนย์แล้วนะอย่างเนี้ยในรูปเนี่ยคือลูกค้าเขาขับรถผ่านนะฮะแล้วก็บอกว่ากำลังจะหายไปอีก1ศูนย์หรือยังไงนะฮะแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวแอดจะไล่ๆอ่านข้อความที่น่าสนใจให้ฟังนะฮะคนหนึ่งก็บอกว่าลาดพร้าว101อย่าเพิ่งปิดนะอยู่ปากซอยบ้านแต่วันก่อนไปมีลูกค้าเยอะพอสมควรนะฮะอีกคนนึงเขาก็บอกว่า byd นะฮะเขาไม่พูดอะไรมากแล้วก็บอกว่า byd นะฮะอีกคนนึงก็บอกว่า Nissan รามอินทรากิโลเมตรที่8ยังเปิดให้บริการปกติค่ะอะไรอย่างนี้นะฮะก็ยังเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับต่อมาเขาก็บอกว่าแถวบางใหญ่เปลี่ยนเป็นแบรนด์รถไฟฟ้านะครับแต่ว่าไม่ได้บอกนะฮะว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับอีกคนนึงเขาก็บอกนะครับว่าขนาด Mazda Sam Darby นะฮะยังถอยปิดศูนย์5แห่งทั่วประเทศนะโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตเหมือนกันนะครับว่า Sam Darby เนี่ยถ้าเกิดทุกคนทราบเนี่ยเขาตีคู่กับความยิ่งใหญ่ของทาง Mazda ช่วงหลังนะฮะแล้วก็เรียกว่าศูนย์เนี่ยมีสาขาเยอะนะฮะในกลุ่มของ Sam Darby นะฮะแต่ว่าเขาก็ยังปิดทีเดียวนะฮะ5แห่งเลยนะครับถือว่า Mazda เนี่ยอย่างที่แอดทำคลิปไปในคลิปที่แล้วนะฮะถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะฮะ อีกคนนึงเขาก็บอกนะฮะว่าโชว์รูมชุมพรเห็นมีรถจอดอยู่แค่2คันแล้วนะครับโอ้โหถือว่าน่าสนใจนะฮะอีกคนนึงเขาก็บอกนะฮะว่าดีพอลแน่นอนนะครับอีกคนเขาก็บอกนะฮะว่าตอนคนบอกเห็นไหมญี่ปุ่นเอาเปรียบลดราคาได้หารู้ไหมเขากำลังขายล้างสต็อกเพื่อถอนตัวไปจากไทยนะครับโอ้โหคนนี้เขาก็พูดรุนแรงเหมือนกันนะฮะประชดประชันนะครับอีกคนนะครับเขาก็บอกว่าแถวแจ้งวัฒนะก็รอคืนให้ซีเกอร์นะครับโอ้โหเรียกว่าค่ายจีนเนี่ยรอเซ้งต่อค่ายญี่ปุ่นกันเยอะมากเลยนะฮะอีกคนนึงแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าขนาดทุนเยอะยังไม่รอดนะครับโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะแล้วแอดก็เลยเข้าไปที่พันทิปนะครับพอดีมีคนโพสต์ต่อเนื่องมาเหมือนกันนะฮะแล้วข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็มาตรงกับเรื่องราวของการปิดโรงงานในประเทศไทยของ Nissan เหมือนกันนะฮะแล้วก็การปิดศูนย์บริการนะฮะมีคนมาโพสต์คุยกันว่า Nissan มีแววจะปิดโรงงานในไทยไหมเห็นว่าปีที่แล้วก็ขาดทุนด้วยนะครับเขาบอกว่าจะซื้อรถ Nissan ก็ลุ้นหนักมากศูนย์บริการอะไหล่จะเป็นยังไงบ้างถ้าปิดโรงงานจริงนะครับโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะแล้วก็โพสต์นี้ก็ยังไม่ได้นานมากนะฮะแอดก็เลยเอามาคุยกับเพื่อนนะฮะความคิดแรกนะฮะไล่ยาวมาเลยเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังนะครับเขาก็บอกว่าเพิ่งจะมาเป็นห่วงอะไรตอนนี้ Nissan มอเตอร์ขาดทุนทุกปีนั่นแหละ ไม่ว่าจะผลิตเยอะผลิตน้อยบางทีก็ผลิตเยอะดันขาดทุนเยอะ บางปีผลิตน้อยกับขาดทุนน้อย แต่ผลประโยชน์มันกลับคืน Nissan ญี่ปุ่นไปในรูปแบบต่างๆไปหมด เดี๋ยวแอดจะยกตัวอย่างนะฮะเขาไล่เรียงมาหลายปีเลยนะฮะเขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่นปี 2563 นะฮะ Nissan ขาดทุนอยู่ 7,212 ล้านบาทเลยนะฮะเขาบอกว่าผลิตรถได้ 104,172 คันแต่ว่าขาดทุน 7,212 ล้านบาทนะฮะปี 2564 นะฮะขาดทุนอีก 6,102 ล้านบาทนะฮะแล้วก็ผลิตรถได้ 120,000 คันนะฮะประมาณปี 2565 นะฮะก็ยังขาดทุนอีก 267 ล้านบาทนะฮะถือว่าขาดทุนได้น้อยที่สุดนะฮะแล้วก็ผลิตรถได้ 70,035 คันนะครับส่วนปีที่แล้วนะฮะ Nissan มอเตอร์ประเทศไทยเนี่ยขาดทุน 2,031 ล้านบาทนะฮะแล้วก็ผลิตรถได้ 101,975 คันนะครับคนนี้เขาก็บอกว่าดูจากงบดุลถ้ามันไม่มีประโยชน์ต่อ Nissan ญี่ปุ่นมันก็ควรจะไปตั้งนานแล้วนะครับโอ้โห ตรงนี้ก็ถือว่าพูดได้ดุดันแล้วก็ตรงใจแอดมากๆนะครับ ต่อมานะครับก็มีคนเข้ามาตอบคนนี้เขานะครับเขาก็บอกว่าทำไมเราเห็นข้อมูลนี้แล้วคิดว่าน่ากังวลมากกว่าเดิมอีกเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ยอมเปิดขายรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่าน่าสนใจนะฮะว่าขาดทุนทุกปีอย่างเงี้ย Nissan ประเทศไทยยังไหวอยู่แล้วครับแล้วก็คนเดิมนะเขามาให้ความคิดเห็นนะคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ insight ของ Nissan มากนะเขาก็บอกว่าก็ถึงได้บอกไงว่าทำไมเพิ่งจะมาเป็นห่วงตอนนี้ทั้งที่ Nissan มอเตอร์มันขาดทุนมาตั้งนานแล้วไม่ว่าจะผลิตเยอะผลิตน้อยแสดงว่ามีผลประโยชน์ให้กับทาง Nissan ญี่ปุ่นดึงเงินกลับบ้านในรูปแบบค่าใช้จ่ายต่างๆของ Nissan มอเตอร์ตั้งนานแล้วถามหน่อยถ้าปิดโรงงานในประเทศไทยแล้ว Nissan จะเอาโรงงานที่ไหนมาผลิตแทนโดยเฉพาะนาวาร่าปีละ 3-5 หมื่นคันที่อินโดนีเซียเพิ่งจะปิดโรงงานไปเมื่อปี 2020 แล้วย้ายคนงาน tooling บางส่วนมาที่ประเทศไทยนะฮะที่มาเลก็จ้างตันจงผลิตแค่ปีละ 2,000 กว่าคันเท่านั้นนะโอ้โหคนนี้ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Nissan ดีเลยนะฮะ อีกคนนึงแล้วกันนะฮะเขาก็บอกว่าใช่ครับผลิตปีหนึ่งเกินแสนคันมันไม่น่าจะขาดทุนไม่งั้นรถจีนอย่าง MG หรือว่า Great Wall Motor ที่ยอดผลิตกระจอกงอกง่อยปีละ 1-2 หมื่นคันคงเก็บของกลับบ้านไปก่อนนานแล้วแต่ที่โชว์ตัวเลขขาดทุนทุกปีเพราะมันคงมีอะไรไม่ปกติซึ่งเจ้าของ Nissan คือญี่ปุ่นนะฮะที่ถือหุ้น Nissan มอเตอร์อยู่ถึง 75% คงไม่ปล่อยให้บริษัทในความดูแลดำเนินกิจการต่อทั้งที่ขาดทุนอย่างต่อเนื่องทุกปีเว้นเสียแต่กำลังจะทำผลประโยชน์อะไรบางอย่างให้ Nissan มอเตอร์ที่ญี่ปุ่นอยู่ทุกปีนะครับก็ถือว่าเป็นข้อความที่น่าสนใจนะฮะที่แอดเนี่ยไปค้นคว้าหามานะครับผมเดี๋ยวแอดนะฮะก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะฮะว่า Nissan เนี่ยสถานการณ์ทั่วโลกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็ผลการดำเนินงานในประเทศไทยอย่างที่แอดพูดไว้ตรงนั้นแล้วนะฮะมันมีอะไรที่เป็นสาระสำคัญบ้างนะฮะแล้วก็แนวโน้ม Nissan ในอนาคตในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นต่ออย่างไรนะฮะจะย้ายฐานการผลิตหรือไม่นะเดี๋ยววันนี้แอดก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะมาส่องยอดขายนะฮะหรือว่าเรื่องราวของ Nissan ในต่างประเทศนะฮะว่าสภาพตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็จะมาส่องที่ตลาดรถสหรัฐนะครับซึ่งเรียกว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปที่ตลาดนี้ได้มากพอสมควรนะโดยที่ไม่มีรถ EV จีนเนี่ยเข้ามายุ่งมากเท่าไหร่นะฮะเขาบอกว่า Nissan เนี่ยยังร่วงหนักถึง 99% เลยนะฮะในตลาดรถสหรัฐนะครับในข่าวนี้เขาบอกว่า Nissan เนี่ยวิกฤตนะฮะกำไรร่วงหนักถึง 99% นะฮะฉุดยอดขายรถนี่ร่วงหนักนะครับแล้วเขายังบอกนะครับว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยที่ Nissan เนี่ยกำไรดิ่งเหวเพราะว่า Nissan เนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในการส่งเสริมการขายนะฮะซึ่งส่งผลกระทบต่อกำไรในการดำเนินงานถึง 110,400 เยนนะนอกจากนี้นะครับในแหล่งข่าวนี้เขาก็บอกว่า Nissan เนี่ยกำลังเสียท่าให้กับคู่แข่งชาวญี่ปุ่นด้วยกันนะฮะอย่าง Honda แล้วก็ Toyota นะครับเพราะว่า Toyota กับ Honda เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำตลาดรถยนต์ hybrid นะฮะแล้วเขาบอกว่า Nissan เนี่ยยังไม่เปิดตัวรถยนต์ hybrid ในสหรัฐนะครับเรียกว่า Nissan เนี่ยช้ากว่าทางด้าน Toyota แล้วก็ Honda นะครับนับตั้งแต่ปี 2566 เป็นต้นมานะฮะรถยนต์ hybrid เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในตลาดมากเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อส่งผลให้ผู้บริโภคระมัดระวังค่าใช้จ่ายและลดความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าลงนะครับที่มีราคาสูงกว่าในขณะที่ Toyota ยังคงครองส่วนแบ่งการตลาดของรถยนต์ hybrid ทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ 60% นะฮะและ Honda ก็มียอดขาย hybrid จาก CRV อย่างแข็งแกร่งด้วยกันนะครับตรงนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นอีกอุปสรรคหนึ่งนะที่ทำให้ยอดขายของ Nissan เนี่ยร่วงลงถึง 99% นะฮะด้วยการที่เขายังไม่เปิดตัวรถยนต์ hybrid ในตลาดสหรัฐนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเจ้า e-power ของเขาเนี่ยอย่าง nissankick เนี่ยสามารถช่วยมาตีตื้นยอดขายในสหรัฐได้หรือไม่นะครับคราวนี้เนี่ยแอดจะพามาส่องอันดับรถของ Nissan นะฮะรุ่นที่ยังพอขายได้นะฮะว่ามีติดท็อป 10 ของรถญี่ปุ่นในสหรัฐกี่อันดับนะครับแอดก็มาดูว่ามันมีติดอันดับ 8 นะครับก็คือ Nissan Sentra ปี 2024 นะครับยอดขายอยู่ที่ 89,030 คันนะฮะก็ถือว่ายอดขายไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับแล้วก็ Nissan ก็ยังมีติดอันดับ 4 นะฮะเป็น Nissan Rogue นะฮะปี 2024 ยอดขายอยู่ที่ 141,160 คันนะครับแต่ว่าถ้าเป็น 3 อันดับแรกก็คือจะเป็น Toyota Camry จะได้อันดับ 3 นะฮะอยู่ที่ 155,241 คัน อันดับ 2 ก็ได้แก่ CRV นะครับได้ถึง 196,204 คัน แล้วก็อันดับ 1 ก็ได้แก่ Toyota RAV4 นะฮะถ้าเกิด Toyota เอารุ่นนี้มาขายในประเทศไทยเนี่ยไม่อยากคิดแล้วนะว่าคู่แข่งคงหนาวไปตามๆกันนะฮะขายได้ถึง 248,295 คันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นยอดขายรถญี่ปุ่นแล้วก็รวมถึง Nissan นะฮะซึ่งเรียกว่าก็ยังพอขายได้ในตลาดสหรัฐนะฮะเช่นเดียวกับ Nissan แล้วก็ Mazda นะครับแต่ว่า Nissan เนี่ยอาจจะพ่ายแพ้ให้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากๆอย่าง Toyota แล้วก็ Honda ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะพามาส่องสถานการณ์ในปัจจุบันบ้างนะฮะอย่างที่แอดได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ย Nissan เป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้นะครับ ส่วนสถานการณ์ในประเทศนะฮะอย่างที่แอดได้กล่าวไปในตอนแรกก็คือค่อนข้างที่จะดูสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะฮะเพราะว่าแต่ละปีของ Nissan เนี่ยเรียกว่าขาดทุนกันที 7,000 ล้านบ้าง 2,000 ล้านบ้างนะหรือว่า100 ล้านบ้างนะครับแต่ก็มีคนนึงนะครับมาโพสต์ใน Nissan Kick e-Power Club นะเรียกว่าอาจจะทำให้คนที่อยู่ในคลับนี้เนี่ยสบายใจขึ้นบ้างนะว่า Nissan อาจจะไม่แพ้คนที่อยู่ในประเทศไทยนะเพราะว่าเขาบอกแบบนี้นะเขาบอกว่าสำหรับคนที่ห่วง Nissan จะไปนะครับนี่คือยอดผลิตรถปี 2023 นะฮะสรุปคือหมดห่วงเบอร์ 1-7 นะฮะ major หลักก็คือความคุ้มทุนในการผลิตถ้าหลักแสนคันต่อปีคือรอดนะครับ แล้วเขาก็โชว์ตัวเลขตรงนี้นะให้ดูนะครับว่า Economy Toyota ได้ 600,000 คัน Mitsu 200,000 นะฮะ Isuzu 270,000 Ford 201,000 Honda 140,000 นะครับแล้วก็ Nissan อยู่ที่ 100,000 นะฮะพ่วงท้ายด้วย Mazda ก็ยังเกือบๆ 100,000 คันนะครับตรงนี้เขาก็บอกว่านัยยะของตัวเลขตรงนี้เนี่ยคือถ้าเกิดผลิตเกิน 100,000 คันเนี่ยเรียกว่ามี volume มากพอนะครับแต่ว่ามันก็มีอยู่อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ตอนแรกเนี่ยคนที่เขาดูเรื่องราวเกี่ยวกับผลกำไรของ Nissan เนี่ยว่าทำไม Nissan เนี่ยถึงผลิตรถเยอะแต่ว่าขาดทุนได้ยับเยินขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตรงนี้แอดก็พยายามหาเหตุผลนะฮะว่าทำไมขาดทุนแต่ก็ยังดำเนินกิจการต่อนะครับเขาบอกว่า ตรงนี้มาจากบทความที่ประธานของ Nissan นะเขาให้สัมภาษณ์ไว้นะครับในเรื่องราวของประเทศไทยนะเขาก็บอกว่าเนื่องจาก Nissan เนี่ยมีการส่งออกมีสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของปริมาณผลิตทั้งหมดนะฮะเรียกว่าเอาประเทศไทยเนี่ยเป็นการส่งออกติดไปทั่วโลกนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าเราจึงต้องการทำให้ที่นี่นะฮะก็คือประเทศไทยนี่นะฮะเป็นศูนย์กลางการส่งออกซึ่งสิ่งนี้เกี่ยวกับกลยุทธ์ห่วงโซ่อุปทานโดยรวมว่า Nissan ผลิตรถยนต์ทั่วโลกที่ไหนและจัดส่งที่ไหนแต่ฉันคิดว่าการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยและทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการส่งออกที่สำคัญนอกจากนี้เรายังส่งออก e-power และเริ่มจำหน่ายในเม็กซิโกและไต้หวันและมีแผนกแรงงานภายในบริษัทและหวังว่าจะทำให้ที่นี่เป็นศูนย์กลางส่งออกของ e-power นะครับโอ้ตรงนี้ก็ถือว่า Nissan เขาก็มีเจตนาดีในประเทศไทยของเราเหมือนกันนะฮะแต่ว่าบางทีคนไทยเนี่ยอาจจะมอง Nissan ว่าเป็นค่ายญี่ปุ่นที่อาจจะกักหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าเขาเองก็ยังไม่ทอดทิ้งแรงงานประเทศไทยแล้วก็พยายามที่จะใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ส่งออกนะฮะโดยอาจที่จะมีบางคนเนี่ยไม่เข้าใจนะฮะก็มัวแต่มามองภาพด้านล่างว่า Nissan เนี่ยออกแบบรูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ค่อยได้ทันสมัยมากแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็อาจจะไม่ได้ดูล้ำดูดีเหมือนรถ EV มากนะครับแต่ว่าด้วยคุณภาพแล้วก็ลักษณะผลิตภัณฑ์ของ Nissan เนี่ยเขาใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งส่งออกไปทั่วโลกนะฮะแล้วก็รวมถึงน่าจะสหรัฐอเมริกาในอนาคตตรงนี้ก็เรียกว่าเขาก็ยังเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของ Nissan อยู่นะฮะเรียกว่า บางทีรัฐบาลไทยของเราเนี่ยที่มาส่งเสริมมาตรการ EV 3.0 แล้วก็ 3.5 เนี่ยเรียกว่าอาจจะทำให้ค่ายญี่ปุ่นบางค่ายเนี่ยรู้สึกน้อยอกน้อยใจก็เป็นได้เหมือนกันนะฮะทั้งที่เขาเนี่ยทำธุรกิจเรียกว่าขาดทุนยับเยินก็ได้นะฮะแต่เขาก็ยังพยายามที่จะใช้ แรงงานในประเทศไทยแล้วก็เอาประเทศไทยเนี่ยส่งออกทำให้รัฐบาลไทยก็ได้ภาษีเข้ามาใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ไม่ได้มีส่วนแบ่งในลักษณะช่วยเหลืออะไรมากนักนะในยุคนี้ของรถ ICE นะฮะก็ยังขอให้เป็นกำลังใจให้กับทาง Nissan ประเทศไทยอีกแรงหนึ่งนะครับขอให้ผลิตรถยนต์ดีๆออกมาเช่นเคยนะอย่างแอดเนี่ยเคยได้ลองใช้ Nissan Almera นะฮะเครื่องเทอร์โบ 1.0 นะฮะเรียกว่าใช้งานได้ดีนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันพอสมควรแล้วก็การขับขี่เนี่ย smooth ใช้ได้แล้วก็ประหยัดน้ำมันก็โอเคนะ Nissan ก็ถือว่าเป็นค่ายที่น่าส่งเสริมนะฮะแต่ว่ารัฐบาลของเราอาจจะมองอะไรบางอย่างเน้น EV มากเกินไปหน่อยนะฮะทำให้เขายอดขายตกลงนะตอนนี้รัฐบาลของเราก็อาจจะมองเน้นแต่พวกรถ EV นะโดยที่ลืมไปแล้วว่าทางด้านค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ส่งออกไปต่างประเทศแล้วก็ทำให้รัฐบาลของเราเนี่ยได้ภาษีจากพวกเขาไปจำนวนมากนะรวมถึงการจ้างแรงงานนะฮะก็ถือว่ามากกว่าค่าย EV ของจีนอยู่เยอะพอสมควรนะฮะอย่างที่แอดเนี่ยหยิบตัวเลขตรงนั้นมานะฮะก็คืออย่าง Mazda เนี่ยแสนคันนะฮะแต่ว่าถ้าดูอย่าง Great Wall Motor เนี่ยปีหนึ่งก็ขายได้ 7,000 กว่าคันเท่านั้นนะฮะเรียกว่าถ้าเป็นค่าย EV เนี่ยก็อาจจะมีการส่งออกนะฮะสู้กับรถญี่ปุ่นไม่ได้นั่นเองนะแต่ว่าเบื้องหน้าเขาอาจจะมองไม่เห็นกันนะฮะเรียกว่าอาจจะมองว่าค่าย Nissan เนี่ยแย่แล้ว Mazda นี่แย่แล้วแต่เบื้องหลังเนี่ยเขาก็ใช้ของเราเนี่ยเป็น hub ในการส่งออกแล้วก็นำรายได้เข้าสู่ประเทศของเราอยู่ดีนะครับยังไงวันนี้แอดฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดแอดมีบทความดีๆเกี่ยวกับรถ ICE HEV แล้วก็ hybrid ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางด้านค่าย Nissan นะฮะให้ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะครับวันนี้แอดลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ